Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
สวัสดีค่ะ บริษัทมารวยด้วยกันนะคะ เป็นบริษัทที่เปิดโอกาสให้กับนักธุรกิจที่สนใจทำงานด้านเครือข่ายนะคะ เพื่อมาร่วมธุรกิจมีและมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ถ้าสนใจนะคะ บริษัทมีสินค้าเพียงตัวเดียวก็คือเป็นกาแฟพิมพ์คอฟฟี่นะคะ เพียงแนะนำให้สมาชิกหรือบุคคลทั่วไป ได้ลิ้มลองรสชาติกาแฟแท้จากอาราบิก้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพล้วนๆนะคะ เพื่อดื่มดีและก็แค่บอกต่อให้กับสมาชิกหรือบุคคลทั่วไปนะคะ แค่นี้เราก็จะมีรายได้กับทางบริษัทแล้วค่ะ บริษัทมารวยด้วยกันแบ่งรายได้ออกเป็น แปด ช่องทางนะคะ เรามาดูรายได้ช่องทางที่ เจ็ด นะคะ รายได้จากกองทุนผู้นำมั่นคงค่ะ กองทุนผู้นำมั่นคงจะแบ่งออกเป็น สี่ กองทุนนะคะ มีกองทุนเงินสด กองทุนทองคำ กองทุนรถยนต์ และก็กองทุนบ้าน กองทุนเงินสดมี สามร้อยห้าสิบ รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เพียงแนะนำตรงเป็นโมบาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ มีอย่างน้อย ห้า รหัส มีโมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สายเลือด สาม ชั้น รวมสูงสุดลำดับที่ เจ็ดสิบห้าถึงสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะคะ กองทุนทองคำ ห้าสิบ แท่งรางวัลละ สี่พัน บาท ผู้แนะนำ แนะนำตั้งแต่โมบาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส หรือผู้ที่เป็นโมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสายเลือด สาม ชั้น รวมสูงสุดลำดับที่ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ นะคะ กองทุนรถยนต์ สิบหก คัน รางวัลละ หนึ่งหมื่นสองพัน แนะนำ วี ไอ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส มีโมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สายเลือด สาม ชั้น รวมสูงสุดลำดับที่ เก้าถึงยี่สิบสี่ นะคะ ต่อมากองทุนบ้าน แปด หลัง รางวัลละ สามหมื่น บาท แนะนำ วี ไอ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส มีโมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สายเลือด สาม ชั้น รวมสูงสุดลำดับที่ หนึ่งถึงแปด นะคะ ตำแหน่งจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องมีองค์ประกอบ สอง องค์ประกอบดังนี้นะคะ ก็คือสร้างสายงานครบตามเกณฑ์ ต้องมี ห้า เอ็ม บี นะคะ สอง มีการปรับตำแหน่งสินค้าในระบบนั้นๆนะคะ ต้องสั่งแบบปรับตำแหน่งของรหัสนั้นๆในราคา สี่พัน บาทนะคะ Active ลุ้นรับกองทุนนะคะ คุณสมบัติเพื่อรับโบนัสนะคะ หนึ่ง รหัสตัวเองต้องไม่ติดลบ สอง ทำคุณสมบัติให้ครบตามเงื่อนไข แนะนำตรงกองทุนบ้านและก็รถยนต์ แนะนำ วี ไอ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส กองทุนเงินสด กองทุนทองคำ แนะนำโมบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส ทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติของ Active รับโบนัสกับทางข้อโบนัสข้อที่ เจ็ด กันนะคะ ต่อมาเป็น Active ตำแหน่งเพื่อรับ Point นะคะ ดูแลสายเลือด สาม ชั้น ที่มีสถานะเป็นโมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้มีวันติดลบนะคะ รักษาสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สมบูรณ์อยู่เสมอ ในกรณีตำแหน่งไม่สามารถรักษาคุณสมบัติได้ คิดแต้มให้ในตำแหน่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตำแหน่ง Super วี ไอ พี ไม่สามารถรักษาสถานะตำแหน่งได้ คิดแต้มให้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนเต็มชั้นลูก หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม ชั้นหลาน สามสิบ แต้ม ชั้นเหลน สิบสอง แต้ม ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นรายได้จากกองทุนผู้นำมั่นคงนะคะ ผู้ที่จะได้รับก็คือจะต้องมีตำแหน่งโมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โมบาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Super วี ไอ พี นะคะ ก็จะแบ่งเป็นชั้นลูก แล้วก็ชั้นหลาน ชั้นเหลนนะคะ ตามเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดนะคะ เห็นไหมคะว่ากองทุนรายได้ช่องทางที่ เจ็ด สุดยอดจริงๆค่ะ
kaveethamvariety.